ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยีการบินทางทหารล้ำยุค พร้อมวิเคราะห์อาวุธสุดล้ำแบบจัดเต็มทุกวัน Boeing F/A-18 Hornet รุ่นปี 2025 ถือเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญของเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ชื่อดังที่อยู่ในประจำการมายาวนาน เริ่มต้นจากบริษัทแมคโดนัลล์ดักลาสซึ่งต่อมาได้ควบรวมกับ Boeing ความสำเร็จของ Hornet ในอดีตทั้งในบทบาทครองอากาศและโจมตีเป้าหมายภาคพื้นยังคงสานต่อมาถึงปัจจุบัน ด้วยการเพิ่มเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างเต็มรูปแบบทำให้ F/A-18 รุ่นใหม่นี้กลายเป็นแพลตฟอร์มที่พร้อมเผชิญหน้ากับภัยคุกคามยุคใหม่ ภายในห้องนักบินของ Hornet 2025 มาพร้อมระบบ Advanced Cockpit System ที่ทันสมัยที่สุดประกอบด้วยจอแสดงผลขนาดใหญ่แบบสัมผัส การแสดงผลที่ชาญฉลาดและระบบช่วยตัดสินใจแบบบูรณาการ ช่วยลดภาระของนักบินในการประมวลผลข้อมูลและตอบสนองต่อสถานการณ์รบได้รวดเร็วขึ้น ระบบเรดาร์ and APG 79 V CAESA รุ่นใหม่เพิ่มระยะการตรวจจับการติดตามเป้าหมายและการป้องกันจากระบบรบกวนอิเล็กทรอนิกส์ทำให้สามารถรับมือกับเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้นได้อย่างแม่นยำ ในขณะเดียวกันยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ and ALQ 214 IDECM ที่ช่วยให้หลบหลีกการตรวจจับของข้าศึกได้ดีขึ้น แม้จะไม่ใช่เครื่องบินเจเนเรชันที่ 5 แต่ Hornet ปี 2025 ได้ปรับปรุงลักษณะภายนอกเพื่อเสริมความสามารถในการพรางตัวจากเรดาร์ เช่นการใช้วัสดุพิเศษดูดซับคลื่นเรดาร์พ่นสารเคลือบพิเศษและออกแบบช่องอากาศให้มีความแนบเนียนมากขึ้น ทำให้ยากต่อการตรวจจับจากศัตรู ในด้านอาวุธ F/A-18 สามารถติดตั้งทั้งอาวุธอากาศสู่อากาศอย่าง AIM-120D AIM-9X และอาวุธโจมตีภาคพื้นเช่น JDAM AGM 88 ฮาพูนนอกจากนี้ยังสามารถใช้อาวุธรุ่นใหม่อย่างขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงและระเบิดแม่นยำสูงร่วมกับระบบนำวิถีล้ำยุคได้อีกด้วย เครื่องยนต์คู่ General Electric FC04GE402 ได้รับการอัปเกรดด้วยระบบควบคุมดิจิทัลทำให้บริหารพลังงานได้ดีขึ้นมีประสิทธิภาพสูงลดอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและลดภาระงานซ่อมบำรุงตัวเครื่องบินยังคงความคล่องแคล่วสูง ตอบสนองได้ดีในสภาพการต่อสู้อากาศแบบรวดเร็ว F/A-18 รุ่นใหม่ยังเน้นการรบแบบเชื่อมโยงเครือข่ายหรือ Network Centric Warfare ด้วยระบบเชื่อมโยงข้อมูลแบบ Link 16 และ Tactical Data Link ทำให้สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเครื่องบินรบลำอื่น UAV เรือรบ และระบบควบคุมการรบได้แบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนและดำเนินการโจมตีแบบประสานงาน ความสามารถในการทำงานร่วมกับโดรนหรือ Loyal Wingman ก็ถูกพัฒนาให้สอดคล้องกับแนวคิดการสู้รบร่วมกับหุ่นยนต์ ด้วยการฝังระบบ AI เข้าไปในระบบนำทางและการวางแผนยุทธวิธี เพิ่มขีดความสามารถในการรบลดความเสี่ยงของนักบิน โครงสร้างของตัวเครื่องได้รับการเสริมความแข็งแรง อายุการใช้งานเพิ่มขึ้นเป็นมากกว่า 10,000 ชั่วโมงการบินมีการใช้วัสดุคอมโพสิตและระบบตรวจสอบความเสียหายแบบเรียลไทม์ซึ่งช่วยลดเวลาในการซ่อมบำรุงและเพิ่มความพร้อมรบอย่างต่อเนื่อง ในด้านการปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน F/A-18 ยังมีระบบร่อนลงบนดาดฟ้าเรือและระบบลากเบรกแบบใหม่ที่ทนทานมากขึ้น พร้อมทั้งรองรับการขึ้นบินด้วยระบบยิงแม่เหล็กไฟฟ้า EMALS และระบบไอน้ำแบบดั้งเดิม หมวกนักบินแบบ Helmet Mounting System ก็ถูกติดตั้งในรุ่นนี้ทำให้นักบินสามารถเล็งเป้าหมายและยิงเพียงแค่หันศีรษะไปที่ศัตรู ระบบนี้ช่วยลดเวลาในการโจมตีและเพิ่มความแม่นยำอย่างมาก ในขณะที่ระบบช่วยชีวิตและวิสัยทัศน์กลางคืนก็ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น F/A-18 ยังคงเป็นเครื่องบินหลักของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และหลายประเทศเช่นออสเตรเลียแคนาดาคูเวตด้วยโครงสร้างแบบเปิดและโมดูลาร์ทำให้สามารถอัปเกรดหรือปรับแต่งได้ง่าย ส่งผลให้ยังคงมีศักยภาพในการรบต่อเนื่องจนถึงทศวรรษ 2030 ด้านการบำรุงรักษา Boeing ได้เพิ่มระบบ AI เพื่อตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์และชิ้นส่วนแบบคาดการณ์ล่วงหน้า ลดเวลาในการซ่อมและเพิ่มความพร้อมในการนำเครื่องขึ้นบินในภารกิจต่างๆ อย่างต่อเนื่อง F/A-18 ปี 2025 แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการพัฒนาเครื่องบินรุ่นเก่าให้มีความทันสมัย พร้อมรับมือภัยคุกคามใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องเริ่มต้นออกแบบใหม่ทั้งหมด ความยืดหยุ่นความแข็งแกร่งและการเชื่อมต่อกับระบบรบสมัยใหม่ทำให้ Hornet ยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงพลังและน่าเชื่อถือที่สุดในโลก ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีการทหารเพิ่มเติมในอนาคต